สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่ลืมอดีตที่เคยหิว หนุ่มหล่อรายได้100 ล้าน ย่องเงียบบริจาคหลักล้านเพื่อให้เด็กน้อยได้กินอิ่ม เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากทีเดียว เชื่อว่าหลายคนคงเริ่มคุ้นหน้า พระเอกหนุ่มหล่อผิวเข้ม หมิงเต้า บ้างแล้ว เนื่องจากข่าวแง่ดีของเขา ถูกสื่อต่างๆนำมาเขียนบอกเล่ากันมากมาย สื่อนอกเผย หมิงเต้า พระเอกหนุ่มผิวเข้ม ชาวไต้หวันที่โด่งดังไปไกลถึงประเทศจีน มีรายได้ทะลุ100 ล้าน ปัจจุบันเขาอายุ 39 ปี สูง 183 เซนติเมตร เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงมากทั้งในไต้หวันและประเทศจีน เมื่อปี 2004 เขาไม่เพียงแต่ได้รับรางวัล พิธีกรโปรแกรมข้อมูลวัฒนธรรม และการศึกษายอดเยี่ยม เขายังได้จัดตั้งกลุ่มนักร้องชายชื่อ 183 คลับ และเริ่มเข้าสู่วงการการเป็นนักร้องและละครเวที ซึ่งเริ่มกลายเป็นที่รักของแฟนคลับจำนวนมากในเวลาต่อมา หลายคนคงจำได้ดีกับภาพที่เขาไปยืนกางร่มให้แม่ ที่ขายมันเทศที่ตลาดขณะฝนตก ช่วงที่เขากลับจากการพักงาน ดูออกว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูมาก นี่คือภาพลักษณ์ที่หลายคนนึกออก เมื่อพูดถึงหมิงเต้า ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่า เขาแอบย่องไปบริจาคเงินค่าอาหารเช้า ให้กับเด็กด้อยโอกาสของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตซินจู เกาะไต้หวัน และขอบอกว่าการกระทำของเขาในครั้งนี้เป็นการย่องแบบจริงๆ ซึ่งไม่มีนักข่าวหรือสื่อใดทราบมาก่อน จนกระทั่งมีคนในโรงเรียนหลุดปากพูดออกมา จนกลายเป็นข่าวในทุกวันนี้โดยเด็กในโรงเรียนแห่งนี้เพิ่งถูกตัดงบประมาณตรงนี้ไปเมื่อช่วงต้นปี แต่เมื่อหมิงเต้ารู้ข่าวก็รีบโอนเงินบริจาคเป็นเงินหลักล้าน แต่ไม่เปิดเผยว่ากี่ล้าน และเพราะเหตุนี้เองก็ทำให้เด็กในโรงเรียนแห่งนี้ได้มีอาหารเช้ากินกัน เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็มีนักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อถามความจริง แต่เขาตอบกลับว่า ผมหวังว่าสังคมจะหันไปสนใจ และห่วงใยเด็กด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรอบข้างให้มากขึ้นจะดีกว่า โดยที่ไม่ขอตอบว่าตนเองได้บริจาคหรือไม่อย่างไร หมิงเต้าปัจจุบันมีรายได้ทะลุ100 ล้านไปแล้ว เป็นดาราที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างมากส่วนหนึ่งก็เพราะเขาเป็นคนมุ่งมั่น ตรงไปตรงมาและกตัญญูต่อพ่อแม่ ทำให้เขามีแต่ภาพพจน์ที่ดี เขามักให้สัมภาษณ์เสมอว่า สังคมควรหันไปสนใจเด็กด้อยโอกาสให้มากขึ้นดีกว่า ด้านมูลนิธิจางรงฟา เปิดเผยว่า หมิงเต้าเคยบอกว่าอยากจะบริจาคเงินให้กับเด็กด้อยโอกาสหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเขาจึงขอบริจาคเงินหลายล้านบาท เพื่อสนับสนุนเด็กเหล่านี้เป็นประจำทุกปี เพื่อหวังว่าเด็กๆในโรงเรียนของไต้หวันจะกินอิ่มนอนสบายเนื่องจากหมิงเต้าช่วยเหลือค่าอาหารเช้าให้กับเด็กๆเหล่านี้เป็นประจำ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงให้นักเรียนทั้งหลายเขียนการ์ดขอบคุณหมิงเต้า เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้เด็กๆเหล่านี้ เมื่อเติบโตขึ้นจะได้มีทัศนคติเหมือนอย่างหมิงเต้า ผู้จัดการส่วนตัวของหมิงเต้ายังแอบบอกอีกว่า ครอบครัวของหมิงเต้าตั้งแต่เล็กจนโตก็ฐานะไม่ดีเท่าไหร่ หลังเลิกเรียนกลับบ้านทุกวัน ตู้เย็นในบ้านก็ว่างเปล่า ส่วนพ่อแม่ก็ยุ่งกับการทำงาน เมื่อรอจนพ่อแม่กลับบ้าน เอาอาหารมาให้กิน ก็หิวจนท้องแฟบแล้ว ด้านแม่ของหมิงเต้าก็ออกมาเปิดเผยเรื่องในอดีตให้ฟังว่า ในอดีตเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เธอชงนมให้หมิงเต้าเพียงครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็เติมน้ำเปล่าลงไปผสม ทำแบบนี้จนกระทั่งหมิงเต้าอายุ2ขวบ ทำให้เขาขาดสารอาหาร และตอนอายุ10ขวบ เขาก็ไปช่วยแม่ขายผักที่ตลาดทุกวันเป็นประจำหลังเลิกเรียน ทำให้เขามองเห็นความลำบากของแม่ตั้งแต่ยังเล็กปัจจุบันเขาจึงหวังว่าอยากให้ความอบอุ่นแก่เด็กเหล่านั้นที่ไม่มีอาหารกิน เหมือนตอนเขายังเป็นเด็กๆ เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นการ์ดขอบคุณของเด็กๆ เขาบอกว่าเห็นการ์ดที่เด็กๆส่งมาให้แล้วรู้สึกดีใจมาก ยิ่งดีใจไปกว่านั้นเมื่อเห็นว่าเด็กเหล่านี้มีคนดูแลแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก liker.com
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ